สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมวิชัย ptt นะครับ วันนี้ก็เป็นเคสส่งกลางคืนอีกแล้วครับ นะครับ ก็ ตัวนี้ขออนุญาตเป็นภาพนิ่งนะครับ ตัวนี้ DC เจ็ดสิบ นะครับ ขึ้นได้นะครับผมกว้างที่เมตรเก้าสิบยาวที่สี่เมตรห้าสิบนะครับ ยางเป็นยางเรเดียนกระทะขอบสิบห้านะครับ ยางเก่าๆเยอะแยะครับยางเรเดียนขอบสิบห้าครับ ชุดหูลากนะครับก็เป็นชุดหูลากเป็น คอก็เป็นเหล็กรางน้ำสี่นิ้วนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนครับผมเสริมให้ ให้เยอะครับให้เยอะ ดุมล้อหน้านะครับเราใช้ดุมล้อหน้าของรถกระบะทำนะครับ เพื่อให้ความแข็งแรงทนทานแต่ต่อแรงบิด นะครับ ตัวนี้สีตรงพื้นก็สามารถเลือกได้ครับ จะให้เป็นสี ดำหรือสีเหมือนทั้งตัวรถก็ได้นะครับ สะท้อนแสงก็แถมๆครับ หลายท่านก็บอกว่าแถมเยอะๆหน่อยนะครับ เม็ดไม่กี่บาท คือเราก็ เป็นของแถมอะเนาะ เล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็ส่งที่สกลนครครับผม ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาฮอดบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เป็นรถเกี่ยวลากรถเกี่ยว DC เจ็ดสิบนะครับมื้อนี้ก็มาฮอดเดึกนิดนึงครับเพราะว่าส่งหลายตัวนะครับ ก็ ฮอดบ้านลูกค้าแล้วนะครับ อาจจะบ่โฟกัสนะครับ
มันครับ
เห็นรถเราเป็นเด่นแน่เนาะครับผม
ครับพอใจอยู่ครับ
พอใจอยู่ดอกเนาะ
ครับผม
เป็นตาใส่เป็นตาแข็งแรงอยู่เนาะ
เอองามแต่แข็งแรงครับ
ก็รับประกันครับผมสินค้ารับประกันหนึ่งปีนะครับผมใส่เบิ่งคัน คันเสียคันหายมองได้ก็ โทรไปแจ้งได้ครับผม
ครับครับ
ก็ เฮ็ดให้ดีที่สุดแหละครับเอาแบบบ่ต้องแก้กันนะครับผม อันนี้บ้านหยังเนาะครับนี่
มีบ้าน
บ้านนาท่ม
หน้าท่มครับตำบลบ้านใต้อำเภอสว่างครับ
สว่างจังหวัด
จังหวัดสกลนคร
สกลนครเนาะ
ครับ
โอเคครับวันนี้เฮาก็สะท้อนแสงติดให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ
พร้อมคันเลยคันนี้ครับ
งามอยู่ครับงามอยู่ <laughs> แข็งแรงพร้อม
งามอยู่ดอกเนาะ
ครับผม
ว่าซั่นก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขอขอบคุณลูกค้าหลายครับมื้อนี้ครับ
ครับผม
ครับผมครับ สวัสดีครับ